ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย มากันครับทุกคน ซีซั่นที่สามสิบหกจากซีซั่นที่สามสิบห้าผมอยู่ที่ rank Master จะรีไปเหลือ Platinum ไอ วี นะครับผมที่ซีซั่นที่สามสิบหกโอ้โห Booyah Pass ซีซั่นใหม่ด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเรามาเปิดตาแรกของซีซั่นกันเลยนะครับผมผมก็อยู่ที่ Platinum ไอ วี นะครับผม ผมก็จะสุ่มทีมไปนะเออไม่รู้ว่าจะเจอคนตึงหรือเปล่าเจอคนกากหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ไปดูกันในเกมกันเลยไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มากันนะครับทุกคนได้เกาะสวรรค์ที่มีหิมะปกคลุมเพิ่งอัปเดตมาใหม่
ตรงนี้โต้ตอบได้
ผมจะพาเพื่อนลงพีคเลยแล้วกันนะหวังว่าเพื่อนจะเล่นกับเราด้วย โอเคเพื่อนตามมาเลย อ้าว แล้วเพื่อนแยกว่ะเฮ้ยเอ้ยไม่เป็นไรสีชมพูตามมาอยู่เว้ย เบอร์สามตามมา โอเคสวยเลยโอ้โห เกินไปพี่น้อง เอาแล้วเพื่อนแยกไปเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนไม่เล่นด้วยเลยโอ้โหผมยากผมงานยากแล้วทีนี้ โอ้ยเนาะเปิดตาแรกของซีซั่นจะเป็นแบบนี้เลยล่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อโอเค พี เก้าสิบ ก็ยังถือเอ้ยสวยก่อสามด้วยอู้บนฟ้าดูดิโอ้ยกด scope เอ้า กดไม่ติดอ้ออะไรเนี่ยอ้อโอ้ยเขาเขาอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงขวามือไปไหนเพื่อน ไปไหนอุ้ยเขาได้พกคู่อ่ะเฮ้ย มาดิ ไม่กลัวไม่กลัวโซเนียโซนีแล้วไงโซเนียโซเนียมันอะไรวะ เอ้ยจะพูดอะไรเนี่ยโซเนียมัน nerf มาแล้วพี่ไม่กลัวแล้วน้องยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วโอเค เหมือนจะมีตัวแบบโคตรเยอะเลยนะที่พีคดิเออยิงกันแบบอย่างมันอ่ะ บอกให้แต่ว่าผมไม่กล้าไปนะเว้ยผมมีคนเดียว <laughs> จะหาว่าโยนเกมอีก โอเค ค่อยฟาร์มไปก่อนแล้วกันหาปืนแบบหาลูกซองอะไรงี้ไปสู้กับเขานะผมเล่นปืนรุ่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม เอ้ยแล้วเขายิงกันอย่างมันเลยว่า มีปืนไหมลูกทรงลูกซองกระสุน เอส เอ็ม จี ก็จะหมดละ สวย เอส เอ็ม จี มาก่อน เอ้าหยุดยิงแล้วเหรอ โอเคเอาซิปมา อุ้ยนั่นไงเขายิงกันอยู่เลยอุ้ยไอวอเยอะจัด อุ้ยเอานึกว่าคนโอ้โหอะไรเนี่ย ไอวอเยอะจัดเลยว่ะอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยอยู่ข้างหน้า โอ้ยยิงกัน เขาอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงโอเลออนเขายิงกันอยู่ตรงนั้นเหรอ กี่คนวะ เยอะเยอะไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยยืนนิ่ง ยิงหัวหน่อยโอ้ยไม่โดนหัวอ้าวหัวดาวดะ โอ้ย โอ้เขายิงกันตายโอ้โหรัดกันด้วย มาซ้ำอุ้ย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 เยอะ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  โอ้โห อุ้ยร่วงอู้เกือบตายผมนี่เกือบตาย โอ้โหนี่ไง
Double kill.
แล้วลูกซองผมไม่เจอด้วยไง โอ้โหคนนี้ลูกซองด้วย อยากแล้วทีนี้ อุ้ย อู้ไปโดนหัวอักขึ้นหมด อดีตโดนหัวสวยอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยค้างเมื่อกี้โอ้โห โอ้ยอุ้ยด้านหลัง มาดิลูกซองเหรอมาขอวัดเลยแล้วกัน มาดิเรียบร้อยหมดตีหมดตีโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โห โทรศัพท์ก็ค้างเสียเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรเราเก็บมาหมดเลยว่าเก็บได้หมดเลยว่าที่นี้น่าจะหมดแล้วนะตัวผมเก็บไปหมดเลยไงเดี๋ยวผมจะมาหากระสุนลูกซองแป๊บหนึ่งนะครับผมมีหรือเปล่าแถวนี้ ไม่มีซะด้วยไง โอ้ยซื้อตู้เลยแล้วกัน อุ้ย skill อะไรเนี่ยซื้อโคโน่มาแล้วกันนะครับผมไม่รู้อ่ะไอ้ก็โดน ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเยอะเกินอุ้ยมีเสียง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังซื้อไม่เสร็จเลยอยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะไม่ได้ใส่หูฟังด้วยเอ้ยนี่ อุ้ย โดนไป มาดิ มาดิพี่ กดตัวตายโอเคตอนนี้เก็บมาได้มีเสียงอีกอยู่นะ มีอีกตัวนะทุกคน
Dominating.
อัดไว้ก่อนพันยาแป๊บ อย่าพึ่งเด้อใจเย็นเด้อ โอ้โห
ไปตรงนั้น
คุยกับศูนย์สองหมดว่าเปลี่ยนเลยแล้วกัน มีมีเสียงอยู่นะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ตรงไหนวะเพื่อน โอ้ยไง ส่องไฟ ส่องไฟแล้วไงชาร์จเลย อุ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย อุ้ยเหลียวเอ้ยหลบดีเกิน เอ้าเข้าไปข้างในแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยสองตัวดาวหนึ่ง โอเคขอซ้ำก่อนอุ้ยคนนี้ซองควงว่ะ อัดเลย โอเคขอพันยาแป๊บนะ ใจเย็นเพื่อน อุ้ยเข้ามาได้โอ้ยเรียบร้อยผมตาย โอ้พลาดจัดทุกคนผมพลาดจริงว่ะ โดนซองควงว่ะเฮ้ย โอ้โหกดไลค์ให้เพื่อนก่อนแล้วกันเอ้ยคนนี้มีสองพันห้าว่ะเพื่อนต้องชนะให้ได้นะเว้ยเพื่อไปชุบเรา เพื่อน มีเสียงเพื่อน เอายิงเลย กดไปสวยเพื่อนสวยสวยสวยถอยถอยถอย โอเคเรียบร้อย โอ้โหโหดจัดเลยว่ะ โอเคเพื่อนยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเรียบร้อยซะแล้ว เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวกี่คนวะ เพื่อนเพื่อนนั่นสายสายตั้งไงวะ เอ้ยลุ้นจัดโอ้โห ปัญญาสิเพื่อนสวยสวยเกือบไปเร็วโอ้โห เพื่อนเพื่อนมีเครื่องดีดปะเอ้ยเพื่อนมีว่ะเพื่อนเพื่อนตั้งสิเพื่อน ทำไมไม่ตั้งล่ะ โอเคสวยดีดไปเลยอ้าว เรียบร้อยล่วงครับผม โอเคผมแพ้แล้วโอเคออกเลย หมดแล้วครับผมอ้าว ฮะ เอาเหลือเหลือหนึ่งคนเหรอเอาใช่โอ้โหหลอนแล้วตอนนี้หลอนแล้ว เพื่อนต้องไปช่วยวงแล้วว่ะจังหวะนี้ เหลือเวลาเยอะอยู่เพื่อนไม่เป็นไร โอเคเพื่อนสวยเลย โอเคใกล้เสร็จละ เฮ้ยเพื่อนมีรถมา ต้องต้องยื้อไว้ยื้อไว้ สวยเพื่อนสวยได้เกิดละโอเค โอ้โหแล้วได้ปืนพกด้วย ไปลงไหนแล้วทีนี้ อ๋อลงตู้เลยแล้วกันตรงนี้มีตู้ลงใหม่วะเฮ้ยโอเคมีปืนอะไรให้ไหม คือไม่ได้ดูอัปเดตด้วยไงว่ามีปืนอะไร เอส เค เอส กับ เอ็ม พี ห้า หรอ เฮ้ย ยิ่งเล่น เอส เค เอส ไม่เป็นอยู่ด้วยไงอุ้ยมีตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเปิดผมก่อนเลยว่า เอส เค เอส มันสโคปไวเกินอ่ะไม่ค่อยถนัดนะผมไม่ค่อยอยากเล่น เอส เค เอส เท่าไหร่ เขาอยู่ในบ้านวะไปละอุ้ย ไปไม่ได้เว้ยเดี๋ยวโดนยิง ผมกลัวตัวข้างหลังว่ะมีตู้อยู่นะมีตัวหรือเปล่า ไม่มีวะเฮ้ย เฮ้ย ตัวลง อุ้ยโดนไปเจ็บหนักผมต้องรีบไปว่ะ โอ้โหหลังก็ยิง ต้องรีบไปด่วนๆเลยไม่งั้นไอ้ตัวตัวจะยิงว่ะ ไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วไปแล้วเด้อ อย่ายิงกันอย่ายิงกัน โอ้ยโอเคไป สวยอย่ายิงกันเด้อขอให้อย่าเห็นนะครับ อุ้ยมันเห็นเหรอไอ้ตัวตู้มันเห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอเคสวย เอ้ยมีเสียงเสียงอะไรวะ เสียงฟาดกระบองอ่ะอุ้ยเสียงเท้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะไม่รู้ขอหลบกันละกันผู้ไม้ขอหลบ เอ้าโอ้โหมันเห็นโอ้โหไอ้ตัวนี้โอ้ย ผู้ไม้ยังไม่รอด โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนคนนี้มีเหรียญว่ะ โอเคเพื่อนสวยหนึ่งพันเหรียญไปเพื่อนสวยชุบอ้าวทำอะไรเพื่อนยิงไงยิงไงใจเย็นๆเด้อ โอเคแล้วเพื่อนชุบบัตรทองเลยว่า เอ้ยแล้วอีกคนนึงเข้าออกวะเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมหยิบไปแค่หกเองน่าจะได้แค่ห้าเด้น่าจะได้ค่าแค่หกคนนี่แหละเออผมคิดว่า น่าจะทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้แล้วมีตัวบนหลังคา นี่ไงไปไหนเพื่อนไอ้ยตัวนี้แหละยิงผมผมจำได้ ตัวนี้เลยตัวนี้เลย ไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหนขอยิงหน่อยแล้วกัน อ้าว หายไปไหนวะ เฮ้ยหายตัวได้ เฮ้ย หายไปไหนวะนี่อ่ะ งง ลงตรงนี้เลยละกัน ผมคิดว่าลงตรงนี้แหละดีสุด โอเค สวย เสียงอะไรวะ เสียงปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย โทก้อนเหรอ โทก้อนเป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ย อย่างเกียร์น่ะ เฮ้ย แล้วมีตัว นี่ไง ตัวนี้แหละยิงผม โดนไว้ อุ้ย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 โทก้อนด้วย อุ้ยระเบิด อย่าเพื่อนใจเย็น โอ้โห ดาวระเบิดก่อนกดไม่ทัน โอ้โห ทุกคนผมตายอีกแล้ว สามตัวเลยว่า โอเค เหลือเพื่อน แค่ สองคน มาเพื่อน ข้างหน้าเพื่อน ยังไง ทำไงเพื่อน ดีดเหรอ ไม่ดีดว่ะ คนนี้ยังไง ยิงไป โอ้โห โซเนียโดนเนื้อเพื่อน มันสู้ใครไม่ได้เลย บอกแค่นี้ โอ้โห เรียบร้อย ไอตัวนี้เก็บหมดเลยว่ะ ทุกคน บวกหกสิบเลยว่ะ ธรรมดาที่ไหนแล้ว ตอนแรกของมันด้วยไง เออ โอเค ตอนนี้ผมก็ฆ่าไปหกแบบไม่ต้องมีให้ใครช่วยนี่แค่ผมยิงคนเดียวไปเลย ได้ที่ห้านะ เออ